คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาออกแนวอิจฉาอีกแล้วครับ แล้วก็เปรียบเทียบกุนขแมร์กับมวยไทย หลังจากที่เห็นสมาชิกสหพันธ์มวยไทยนานาชาตินะครับ ล่าสุดเนี่ยคือภูฏานที่เข้าร่วมเป็นประเทศที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ทั่วโลก ซึ่งก็มีชาวกัมพูชาหลายคนนะครับมาเปรียบเทียบกับกุนขแมร์ของตน บอกว่ากุนขแมร์นั้นเทียบกับมวยไทยไม่ติดเลยจริงๆ ทุกคนรู้จักมวยไทย แต่กุนขแมร์ไม่มีใครรู้ ติดตามฟังรายละเอียดและคอมเมนต์กันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า ที เอ็น เอส ยินดีต้อนรับทุกคนครับ เข้าสู่ช่อง TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมไปสู่ หนึ่งแสน ซับสไครบ์ไวๆ สำหรับ IFMA หรือสหพันธ์มวยไทยนานาชาตินะครับ ล่าสุดเนี่ยก็มีสมาชิกใหม่อย่างประเทศภูฏาน ที่เข้าร่วมสมาชิกใน IFMA เป็นประเทศที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ของโลกนะครับ ซึ่งยิ่งตอกย้ำสร้างความมั่นอกมั่นใจ และความมีประสิทธิภาพของมวยไทยที่นานาชาติให้การยอมรับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ IFMA ก็ผ่านอะไรต่างๆมากมาย เจอกับความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงที่มีการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมมากมาย ที่ต้องกล่าวถึงคือการแข่งขัน Combat Game ในประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มวยไทยได้เข้าร่วมแข่งขันในรายการนั้นนะครับ และมี Youth World Championship ที่จัดที่ประเทศตุรกี European Game ที่โปแลนด์ กิจกรรมการแข่งขันที่จัดทุกทวีป และการได้รับการรับรองจากสมาคมสหพันธ์กีฬาแห่งแอฟริกา ในแอฟริกา การเปิดตัวโครงการการศึกษากำหนดมาตรฐานของมวยไทย ที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามทั่วโลก และรายการอื่นๆนะครับที่ได้รับอีกมากมาย ประการที่สำคัญที่สุดของ IFMA เนี่ยคือ เรื่องของการได้รับการรับรองจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากล และหลักปฏิบัติที่ทำกันมาอย่างช้านานนะครับ คือความเคารพ ความยอดเยี่ยม การให้เกียรติ และการแข่งขันที่ยุติธรรม และก็ประเพณีวัฒนธรรม ทำให้มวยไทยและ IFMA เนี่ยมีความโดดเด่น และมีเอกลักษณ์พิเศษ IFMA ถือว่าทุกคนที่เป็นสมาชิกเป็นครอบครัวของ IFMA จะดำเนินการร่วมกันไปในทางทิศทางที่ผ่านพลังของมวยไทยด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นมวยไทย ซึ่งนี่ก็ตอกย้ำจริงๆนะครับว่าทุกประเทศทั่วโลกนั้นให้ความสนใจและให้การรองรับรับรองมวยไทยให้เป็นกีฬาระดับสากลนะครับ ซึ่งปี สองพันยี่สิบแปด ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอลิมปิกที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะมีการบรรจุกีฬามวยไทยเข้าไปอย่างเต็มรูปแบบด้วย นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับ ไม่ใช่แค่โอลิมปิกนะครับ เพราะว่ากีฬามวยไทยนี่ก็มีการแข่งขันระดับโลกมามากมาย เหลือแต่โอลิมปิกนี่แหละครับที่ต้องการที่หลายๆหน่วยงานหลายๆคนที่เกี่ยวข้องนะครับ พยายามที่จะทำให้มวยไทยเข้าไปบรรจุในโอลิมปิกเป็นกีฬาระดับสากล และล่าสุดก็มีสมาชิก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก น้องใหม่ล่าสุดก็คือภูฏานนะครับที่แอดมินเคยนำเสนอคลิปไป แน่นอนครับว่าเรื่องนี้ชาวกัมพูชาก็มาเห็นมาเจอมาเจอนะครับ แล้วก็เอาไปพูดคุยในกลุ่มของเขา แอดมินก็ไปแฝงตัวเนาะ ไปแฝงตัวก็ไปเจอคอมเมนต์มา ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ก็ได้นำมาฝากทุกคนทุกท่านเช่นเคย เอาละครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวกัมพูชา คอมเมนต์แรกไปพร้อมๆกันครับ มุมมองแรกของชาวกัมพูชาคนนี้นะครับบอกว่า เรามีกุนขแมร์มาเป็นร้อยปี แต่ทำไมทั่วโลกกลับรู้จักแต่มวยไทย พวกเขามีองค์กรอย่าง IFMA แล้วเราล่ะอยู่ตรงไหนของโลก คอมเมนต์ต่อมานะครับ น่าเสียดายนะที่กุนขแมร์ของเราเนี่ยยังไม่เป็นที่รู้จักในเวทีโลกมากนัก ทั้งที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานไม่แพ้กับมวยไทยเลย คอมเมนต์ชาวกัมพูชาคนนี้นะครับบอกว่า พอเห็นมวยไทยที่มีสมาชิกทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศเนี่ยก็รู้สึกน้อยใจกับกุนขแมร์ของเรา เราน่าจะเริ่มสร้างองค์กรระดับนานาชาติของเราเองตั้งแต่นานแล้ว มุมมองต่อมานะครับ ชื่นชมประเทศไทยนะทุกคนที่เกี่ยวข้อง พวกเขาปูรากฐาน วางรากฐานมาอย่างดี จนในปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิกที่เป็นสมาชิกของมวยไทยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศ กุนขแมร์ของเรามีถึง สิบ ประเทศหรือเปล่า มุมมองต่อมานะครับบอกว่า มวยไทยกลายเป็นวัฒนธรรมที่ส่งออกที่ทั่วโลกให้การยอมรับ และกุนขแมร์ยังเทียบอะไรไม่ได้เลย กับเวทีการแสดงออกแบบนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่า เขาเอามวยไปผสมผสานกับการตลาดและวัฒนธรรม จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของชาติไทยไปแล้ว เราทำอะไรอยู่ ทำไมไม่มีแบบนี้บ้าง คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ประเทศไทยพยายามผลิตราวกับมวยไทยนั้นเป็นสินค้า เวลาที่เขาโปรโมทในประเทศต่างๆ ซอฟต์พาวเวอร์ของเขาเนี่ยหนึ่งในนั้นคือมวยไทย แน่นอนว่าประเทศนั้นจะรู้จักมวยไทยและกลายเป็นสมาชิกของ IFMA ทันที คอมเมนต์ต่อมานะครับ เรามัวแต่บอกว่ามวยไทยออกมาจากกุนขแมร์ แต่เขาก็ไปไกลระดับโลกแล้ว ส่วนเรายังมัวแต่เถียงกันในโซเชียลอยู่เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า การได้เห็นประเทศอื่นยอมรับมวยไทยแบบนี้ มันยิ่งตอกย้ำว่าเราต้องทำอะไรได้มากกว่านี้แล้ว มุมมองต่อมานะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่า โลกไม่ได้สนใจว่าใครเป็นต้นกำเนิดเขาสนใจว่าใครพัฒนาได้ดีกว่าและตอนนี้ไทยก็ชนะกุนขแมร์ขาดเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับชาวกัมพูชาคนนี้ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันนะครับบอกว่า รู้สึกอิจฉาประเทศไทยเล็กน้อยนะแล้วก็เสียใจในเวลาเดียวกันด้วยทำไมเราถึงปล่อยให้กุนขแมร์ไม่มีพื้นฐานในระดับโลกแบบนี้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ แม้เราจะมีศิลปะการต่อสู้ที่ดีแต่เราก็ไร้ความสามารถไม่มีความหมายสำหรับการนำเสนอกุนขแมร์ในระดับโลก มุมมองต่อมานะครับคนนี้ก็บอกว่า ประเทศไทยนั้นมีครูมวยไทยที่เดินทางไปสอนทั่วโลกเขามียิมทั่วโลกเราเคยเห็นครูกุนขแมร์ไปสอนในต่างประเทศกี่ครั้งล่ะ คอมเมนต์ต่อมานะครับคอมเมนต์นี้บอกว่า ต้องยอมรับว่าไทยเขาทำให้มวยไทยนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบถ้าพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยต่างชาติจะนึกถึงมวยไทยทันที คอมเมนต์ชาวกัมพูชาคนต่อมานะครับคนนี้บอกว่า เราอ้างว่าเขาเอาของเราไปแต่เขาพัฒนาเป็นกีฬาโอลิมปิกแล้วส่วนของเราไม่มีแม้แต่ลีกในประเทศอย่างชัดเจน คอมเมนต์ถัดมานะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่า ไทยมีศูนย์ฝึกสหพันธ์ระดับโลกและมีสมาชิกมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดสมาชิกทั่วโลก การแข่งขันในระดับนานาชาติและมวยไทยชิงแชมป์โลก กุนขแมร์เราล่ะไม่มีอะไรเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า รู้สึกเหมือนกับเราอยู่ห่างจากเวทีโลกหลายสิบปีถ้าไม่เริ่มพัฒนาอย่างจริงจังวันนี้เราจะกลายเป็นแค่เงาของมวยไทยไปเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า บางทีเราควรหยุดโทษประเทศไทยแล้วหันกลับมาทบทวนตัวเองว่าเรายังขาดอะไรบ้าง คอมเมนต์ต่อมานะครับชาวกัมพูชาคนนี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ประเทศไทยใช้มวยไทยนั้นสร้างภาพลักษณ์ของชาติเรากลับใช้กุนขแมร์เป็นเครื่องมือโต้ตอบเถียงกันใน เฟซบุ๊ก คอมเมนต์ต่อมานะครับ นักท่องเที่ยวไปไทยเพื่อเรียนมวยไทยมีใครมากัมพูชาเพราะอยากเรียนกุนขแมร์บ้างนี่มันแตกต่างกันมากมวยไทยกับกุนขแมร์มันคนระดับมันคนละชั้นกันจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าเรามีกุนขแมร์ที่แข็งแกร่งแต่ไม่มีใครรู้จักถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดไป คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า เห็นเขามี IFMA สหพันธ์มวยไทยนานาชาติแล้วเราก็ฝันวันแล้ววันเล่าวันหนึ่งเราก็อยากจะมีกุนขแมร์เวอร์ชั่นสากล ที่มีสมาชิกมากกว่าหนึ่งร้อยประเทศบ้างแต่ต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีเลยแหละ มุมมองชาวกัมพูชาคนต่อมานะครับ คนนี้บอกว่า มวยไทยไม่ได้พัฒนาแค่ทักษะและการต่อสู้ แต่เขาได้สร้างระบบ สร้างภาพลักษณ์ และการเชื่อมโยงเข้ากับเศรษฐกิจ ส่วนนี้คือสิ่งสำคัญที่กุนขแมร์เรายังไม่มี คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ปัญหาไม่ใช่แค่โลกไม่รู้จักกุนขแมร์นะ แต่เพราะเรานั้นไม่เคยจัดสร้างเวทีระดับโลกให้คนรู้จักเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า กุนขแมร์นั้นมีศักยภาพมากพอ แต่ขาดการบริหารจัดการอย่างมืออาชีพ การตลาดและความต่อเนื่อง และนโยบายที่รัฐอย่างจริงจัง คอมเมนต์ถัดมานะครับ ชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่า การที่ประเทศไทยมี IFMA ทำให้เขาสามารถเข้าสู่เวทีสากล ทั้งกีฬา โอลิมปิก และซอฟต์พาวเวอร์ ได้อย่างไม่มีใครเทียบได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า สิ่งที่กัมพูชาควรทำไม่ใช่แค่บ่นว่าใครคัดลอก แต่คือเรื่องของการสร้างตัวตนของตัวเองอย่างจริงจัง ในรูปแบบที่ร่วมสมัยและเข้าถึงได้ง่าย คอมเมนต์ถัดมาครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่า การยอมรับในระดับนานาชาติมันเกิดจากมาตรฐานและเครือข่าย ไม่ใช่แค่ต้นกำเนิดของศิลปะการต่อสู้เท่านั้น มวยไทยนั้นมีแฟนคลับมากมายทั่วโลก มีสมาชิกมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศ พวกเขามีฐานมากมายและมั่นคง คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชาวกัมพูชาคนนี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ไทยใช้เวลาหลายสิบปีในการสร้างภาพจำให้กับทั่วโลก ว่ามวยไทยคือของแท้ เราเพิ่งเริ่มตั้งต้น ยังมีเวลาต้องรีบเร่งมือ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ความสำเร็จของมวยไทยนั้นคือผลลัพธ์ของการวางกลยุทธ์ระยะยาว เราจำเป็นต้องมีแผนที่ชัดเจน ไม่ใช่แค่การจัดงานโชว์ในแต่ละปีเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ในยุคนี้ใครสื่อสารได้ดีกว่า คนนั้นก็เป็นเจ้าของเรื่องเล่า โลกไม่ได้สนใจว่ากุนขแมร์เกิดก่อน หรือมวยไทยเกิดก่อน ถ้าเราได้เรื่องเล่าที่ดีเหมือนกับมวยไทย ก็คงจะประสบความสำเร็จไปนานแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า กุนขแมร์ควรได้รับการพัฒนาให้เทียบเท่ากับมวยไทย แต่ไม่ควรอยู่ในเงาของมวยไทยแบบนี้ เราต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองในเวทีโลก ก็จบไปนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับที่แอดมินได้นำมาฝากกับเรื่องราวนะครับที่รู้ว่า มวยไทยนะครับสหพันธ์มวยไทยนานาชาตินั้น หรือ IFMA นั้นมีสมาชิกทั่วโลกณปัจจุบันเนี่ยคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก และมียิมนะครับมีจิมเนี่ยคือฝึกซ้อมที่ฝึกซ้อมเนี่ยทั่วโลก หลายๆประเทศเนี่ยก็มีหลายร้อยที่นะครับสำหรับครูมวยไทยที่จะเดินทางไปฝึกสอนให้กับคนในท้องถิ่นของประเทศนั้นๆ ถือว่าไม่จำเป็นจะต้องมาเดินทางมาฝึกมวยไทยที่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับ เรานำมวยไทยเนี่ยไปให้เขาฝึกที่บ้านเขาเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ เป็นการโปรโมท เป็นการอนุรักษ์มวยไทยให้ ทุกคนทั่วโลกเนี่ยได้รู้จักได้ฝึกซ้อมด้วยนะครับ นี่คือเรื่องราวดีๆที่ต้องขอบคุณเลยนะครับ ทุกคนที่เกี่ยวข้องที่ผลักดันให้มวยไทยมาถึงปัจจุบันมาได้ถึงขนาดนี้ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้ผมแอดมิน TNS Thailand Now นะครับ ก็มีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ต่อไป อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ